แน่นอนครับ การที่จีนเริ่มขายของถูกทั่วโลก เป็นปรากฏการณ์ที่เชื่อมโยง และตอกย้ำแนวโน้มทางเศรษฐกิจสำคัญสองเรื่อง คือ deglobalization การทวนกระแสโลกาภิวัตน์และสงครามราคาสินค้า price war หนึ่ง. การวิเคราะห์ deglobalization การทวนกระแสโลกาภิวัตน์ deglobalization คือแนวโน้มที่ความเชื่อมโยงทางการค้า และการลงทุนระหว่างประเทศชะลอตัวลง หรือกลับทิศทางจากเดิมที่เคยเร่งตัว ความสัมพันธ์กับการที่จีนขายของถูก ปัญหาอุปทานล้นตลาดในจีน หรือ overcapacity หลังยุคโควิด สิบเก้า และการชะลอตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศ ผู้บริโภคจีน ลดการใช้จ่าย และเน้นการออมมากขึ้น โรงงานจีนที่เน้นการผลิตจำนวนมาก เพื่อใช้ประโยชน์จาก economies of scale หรือการประหยัดต่อขนาด ยังคงมีกำลังการผลิตสูง หรือ overcapacity ในหลายอุตสาหกรรม เช่น รถยนต์ไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ และสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป เพื่อระบายสินค้าที่ล้นตลาด และรักษาระดับการผลิต ผู้ประกอบการจีนจึงต้องเร่งส่งออกด้วยการเสนอราคาที่ต่ำมาก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวในภาวะที่ตลาดภายในไม่คึกคัก การปรับห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain restructuring ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนทำให้หลายประเทศ ลดการพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานที่รวมศูนย์ในจีน จีนเองก็พยายามลดบทบาทการค้ากับคู่ขัดแย้ง และหันมาลงทุนหรือค้าขายกับประเทศที่ถือเป็นมิตรมากขึ้น หรือ friendshoring การที่จีนขายสินค้าออกไปในราคาถูก เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการรักษาฐานตลาด และขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจ ในประเทศที่ไม่ได้เข้าร่วมการกีดกันทางการค้าอย่างชัดเจน เช่น ประเทศในอาเซียน สอง. การวิเคราะห์สงครามราคาสินค้า price war การที่สินค้าจีนทะลักเข้าสู่ตลาดโลก ในราคาถูกทำให้เกิดสงครามราคา ซึ่งส่งผลกระทบอย่างกว้างขวาง สาเหตุของราคาสินค้าจีนที่ต่ำมาก การอุดหนุนจากรัฐบาล หรือ government subsidies สหรัฐและยุโรปกล่าวหาว่า รัฐบาลจีนให้เงินอุดหนุนโดยตรงกับบริษัทในอุตสาหกรรมสำคัญ เช่น เทคโนโลยีขั้นสูง และพลังงานสะอาดทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงอย่างผิดปกติ และสินค้าจีนสามารถขายได้ในราคาที่ต่ำกว่าราคาโลก หรือการทุ่มตลาด หรือดัมปิ้ง ความได้เปรียบด้านต้นทุนและอีคอมเมิร์ซ จีนมีความได้เปรียบด้านขนาดการผลิต หรือ Economies of Scale แพลตฟอร์ม e-commerce ข้ามพรมแดนขนาดใหญ่อย่าง TikTok Shop และ Temu ช่วยลดขั้นตอนการค้าปลีก ทำให้สินค้าถึงมือผู้บริโภคได้โดยตรง โดยต้นทุนที่ต่ำลงมาก โดยสรุป การขายของถูกของจีน คือผลลัพธ์จาก Over Capacity ภายในประเทศ ที่ต้องระบายออกสู่ตลาดโลก ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งตอกย้ำแนวโน้มของ Deglobalization ผ่านความตึงเครียดทางการค้า และนำไปสู่สงครามราคา ที่สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อผู้ผลิตทั่วโลก คุณอยากให้วิเคราะห์ผลกระทบเฉพาะต่อเศรษฐกิจไทยในประเด็นนี้เพิ่มเติมหรือไม่ ลองรับชมวิดีโอนี้เพื่อวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกในยุคของ Deglobalization เศรษฐกิจโลกในยุคของ Deglobalization ใครจะอยู่ ใครจะไป วิดีโอนี้พูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจโลกในยุคของการทวนกระแสโลกาภิวัตน์และสงครามภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งเป็นบริบทสำคัญของสถานการณ์ปัจจุบัน